ทูบเว้ย ดูใน YouTube เว้ยมันมันใช้วิธีนั่นเว้ย เหมือนเหมือนหยุด หยุดหยุดเวลาแล้วมันไปทะลุเวลาไปยิงเราอะ เข้าใจใช่ไหม ดูใน YouTube ลงทุนไปดูเลยนะอยากหาข้อเท็จจริงมันมันแฮกยังไงไง มันเหมือนแบบหยุดเวลา แบบเรากำลังหยุดนั่งนิ่งๆเลยแล้วมันก็ยิงหัวทีละคนทีละคนน่ะ เออไปดูใน YouTube มา
รอแล้ว ลง
หนึ่งสอง เฮ้ยสองคน สอง เฮ้ยมันลงขวาตรงนี้ตรงผมคนหนึ่งคนแบงค์คนแบงค์ตรงผมคนหนึ่ง เฮ้ยตรงชี้ชี้ระวังด้วยชี้
ผมไม่มีนะ
ไปแล้วไปแล้วได้ปืนได้เวกเตอร์แล้ว
ไม่มีพี่ บอกเลยพวกมึงคิดแตกแน่พวกมึงอะ
<laughs> กูกำลังแค้นกันอยู่ด้วย <laughs> ตอนเนี้ย <laughs> มา กูกำลังแค้นด้วยตอนเนี้ยมา ไม่ใช่มันหนีไปเลยเหรอ
เฮ้ย
นั่นไง มึงเล่นอะไรกับกู ยิงเรียกเหรอ ตรงกลางเนี้ยตรงกลางเนี้ยกลางเจดีย์เนี่ย
ระเบิดใครวะ
เฮ้ยปาระเบิดมาแล้ว ตรงผมเลยตรงผมเลย ออกขวามาทางผม ชุบเลยนะชุบเลยนะ อ้าวทำไมยังน็อกอยู่อ่ะ
ชากูเข้าสิง
อ่า บอกแล้วมึงขี้แตกแน่ เฮ้ยเบอร์รี่ตรงนี้เบอร์รี่เบอร์รี่เบอร์รี่เมาเมาจะมันจะเล่นเวกเตอร์ ศพในศพ ศพข้างนอกเลยตัวเมื่อกี้ ใครเจอกระสุนแดง ดาวใช่ แต่มันมาครบกันหรือเปล่ามันเราไม่แน่ใจอ่ะ เจอกระสุนแดงบอกเลยเด้อ เอส เค เอส ดีกว่าวะ มันดวงเนี่ย หายากด่านเนี้ย น่าจะลงเมืองใหญ่ๆอ่ะ อืม สองตัว เอ้ยเห็นแล้ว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  อีกตัวหนึ่งน็อกยัง น็อกไป มัน
ไม่ใช่หลังต้นไม้หลังต้นไม้หลังต้นไม้
เฮ้ยมีขวามีขวามาคุณนุ้ยขวา เจ็บหนักขวาเจ็บหนัก
ขวาเจ็บขวา
โอ้โห จุดเป็นแบงค์อีกแล้ว อยู่บ้านเหรอ เฮ้ย
ตาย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 
เจ็บ ไม่มีมีรับเราลงเมืองหมู่บ้านเนี้ยหน้าหน้าด้วย
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือวิ่งทางกันเราซ้ายมือ เอา จิ๊แป๊บนึงครับ
ไกลไหม
ครับ
ตัวเคาะอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ เรียบร้อยซะแล้ว
โถ่เอ้ย
ที่เจอนี่ว่า
อ่าแล้วผมขอตัวก่อนเด้อ
เอาไปแล้วเหรอโอ้ห้าทุ่มแล้วเหรอแป๊บเดียว
ไปแล้วครับ
เอาไปกันหมดเลยความชีวิต ยิงไม่ได้ใช่ไหมวันนี้ <laughs> เฮ้ย ขวาขวามา โอ้มันบวกกันเลย
โอเคครับผมเจอกันพรุ่งนี้เด้อสวัสดีครับ
ครับ อันนะ เฮ้ย ไม่ใครเคาะกูอีกวะเนี่ย งานเข้าแล้วหลังก็เข้า ซ้ายมีแน่เลยวะ ชิบหายละ หลังหลังหินแน่เลย มันดูให้เพื่อนนี่ว่ะ สุนแดงไม่มีแล้วอ่ะ ผมแม่งอยู่โล่งที่เป็นนะ รูดจบเลยเนี่ยรูดพลาดอ่ะ เฮ้ยชิบหายละ ว้ายเย้กระสุนหมดเลยเย้ โอ้ยที่สอง โอ้ นะ โอ้โห วัตเต้มันจริงๆเว้ย ไม่เล่นจริงเหรอ